ไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้เหี้ยคุยสัตว์กูตายเพราะมึงไอ้เหี้ยไม่ สัตว์ ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีใครเดี๋ยวมึง อ๋อ
อ๋อ
มึงจะจ้องหน้ากูหาแม่มึง
<laughs> เฮ้ยมึงไอเกมไปไหนนะเฮ้ยมึงหามันดิ
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น พี่บอกแล้วไงพี่บอกพี่บอกพี่บอก
ฮะ
นน สาวอาสิบเออ
เย้ย โอ้ชิต
มึงปรับระดับไหนมาเนี่ย
เชี่ยไฟตัดไปเอามึงเข้ามาสิดิ
มึง ปรับระดับไหนวะ
ความยากเหรอ
เออ
อันที่สองอะไม่รู้
เฮ้ยห้องน้ำเปิดอ๋อ
ฮะ
เสียงเหี้ยแล้วเนี่ย
เย้ยอ๋อเปิดไฟสัส สะดุ้ง เฮ้ย
เฮ้ยตอนแรกกลัวก็ไม่กลัวนะพอเข้าไปที่นี่มากูกลัวไม่รู้เป็นเหี้ยเลย แปะพวกเราชอบลักหลับในใต้ดิน ใครเขาจะมานอนในห้องใต้ดินวะ เหี้ยนี่นนคือเหี้ยนี่
ฮะ
เนี่ย
What the fuck
คือเหี้ย เหี้ย
เฮ้ยไอ้เกไอ้เต้
ไอ้นนท์ไอ้นนท์อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงเชื่อไหมเมื่อกี้
ฮะ
สะดุ้งออกจากเก้าอี้เลย
เฮ้ยมึงลอง
เฮ้ยมีค้อนว่ะนนท์มีค้อนด้วยไอ้เหี้ย
มึงลองเล่นกระดานวิชาดิ
เฮ้ยมึงไปเล่นข้างบนที่เหี้ยเวลาหนีได้หนีง่าย
มึงถามตรงนี้ก็จบจะได้ทิ้ง
ไอ้เหี้ยอะไหน
มันเล่นยังไงก่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกดใช้แล้วชิบหายแล้วไง
Where are you
ชิบหายแล้วไอ้นนท์อย่าพึ่ง
ไม่ใช่ไง
อย่าพึ่งนนท์ขึ้นไปเล่นข้างบน
Where are you
อยู่พ่อมึงอะ
มันเล่นยังไงวะ
วางไว้
Where are you
เฮ้ยนนท์
Where are you
ไฟกระพริบไฟกระพริบ ตรงห้องนั้นอะ นั่นอะเฮียลองเฮียอะไรอะน้องหนูกูกลัว ทิ้งก่อนเลย
เราหยิบขึ้นมาแล้วกด B อ่ะลอง เฮ้ยเฮีย เฮ้ยกระดานวิชาพังไอ้สัตว์
อ้าว เปิดได้ปะ นนท์นนท์ นนท์เปิดได้ปะนนท์ เฮ้ยนนท์เฮ้ยกูตายอีกแล้วไอ้เหี้ย
กูไปแล้ว
อ๋อ
เฮีย
อ๋อผ
เมื่อกี้มันอยู่ห้องไหนอะ
ีผู้หญิง อยู่ห้องข้างๆมึงไง
โอ้ย โอเครู้เรื่อง กูไปแล้ว
แล้วคือ กูกดประตูไม่ได้
กูไปแล้ว กูไป
เอาเพ้นสี่ปืนเอ้ามีวงแหวนด้วย
เฮ้ยเฮียซาตาน
มึงหาไอ้เหี้ยนี่เหอะเร็วๆนี่นี่นี่
กูลบหลู่ นี่
มันมี เฮ้ยนนท์มึงเดินเหรอเมื่อกี้
เออ มันยังไม่ได้หรอกค่าสมองเรามัน80
ค่าสมองเรามันเกย์เกินไง กูว่าถ้ามีนี่กูบอกเลยกูแบบเดินนำเลยอะบอกเลยกูยิงแม่งให้หมดเลย เออ
โอ้
กูมีคอมด้วยเฮ้ยดูคอมดิดูคอมดิเย็ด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 
เออเป็นโหลดที่โหลดที่เยสสองจอแล้วเยสเยสเยส
เย็ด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 เฮ้ยเปิดตู้รอเลยกูอะ มึงดูห้องดิ
เฮ้ยตอนห้องนี้ก่อน
เอามาประตูห้องนั้นมันเปิดเองวะ
ห้องไหนเปิดเอง
เนี่ย เนี่ย ข้างหน้ามึงอะน่ะ
เฮ้ยน่าสนใจว่ะสัตว์เอ้ย
เฮ้ยแบบบั๊กไอ้เหี้ยแบบบั๊กโอ้แบบบั๊กโอ้
เอาจริงว่าถ้าแม่งพุ่งมาตอนนี้อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ปิดประตูดิปิดประตูนนท์เข้ามา ไม่รู้ละปิดละ
ยัง
เอ้าไอ้นนท์เปิดประตูให้กูดิ เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยจะเชื่อไม่ทุกรอบอะ มึงเปิดไฟด้านล่างก่อนนะพึ่ง
เปิดทำไมเดี๋ยวมันนี่
ไป นี่มันโอเวอร์เยส
เยส เยส
เหี้ยอะไรสัตว์เหี้ยอะไร
350นิสสัน
เฮ้ย
อันนี้แม่งรสนิยมดีว่ะ
หยิบ หยิบไม่ได้ด้วย
แต่เสื้อมึงสกปรกไปหน่อย
มีขี้วะดูดิ
เฮ้ยไม่มีผีแล้วว่ะ หรือเรามาผิดบ้านวะ อุณหภูมิแม่งคงเท่าเดิมเลยเฮีย เย้ยอีกแล้ว
นาน
แม่งเอ้ยเป็นเฮียเหรอวะ เราสามารถขึ้นบนเตียงได้ปะ
ไปมุ่งนอนนอนนอนแล้วเอ๊ะนอนแล้ว
ว่า
นอนแล้วไป
อุณหภูมิแม่งสูงทั้งบ้านเลย
เฮ้ย
หรือมันเป็นผีหน้าร้อนวะ
เออ
ไอ้เฮียนี่ผีขี้หนาว
โอ้โหแอบไปเลยเด้อ
ใครมันเอ้ยถุงศพปะไหนเฮียมึงดูดิ เฮ้ยตั้งด้วยเฮียมึงดูดิ
เกต
เรามาทำอะไรในบ้านหลังนี้วะ
เดินเล่น
เดินมาครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
เอาไงนะนนท์ เอาไงเนี่ย
ห้องไหนก็ไม่รู้เฮีย ลาก็ไม่ลาเด้อ
ออกไหม ออกไหม ก็ผีแม่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เฮียของจริงไอ้เต้
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ไอ้นนท์ที่ไหนไอ้นนท์
กูชั้นสอง
เฮ้ยมันฆ่ากูเนี่ยเลยมันฆ่ากู
เอ้ย
รอเฮียกูแตก
มึงตายแล้วเหรอ
เออกูตายแก
ไอ้เหี้ยสามรอบแล้ว มาปอเถอะไอ้เหี้ย
ไปไปไป
เฮ้ย
อัปเดตมาก็มีแต่เฮียไม่รู้